สวัสดีซุมเจ้า มื้อนี้มากินข้าวป่านะครับ แต่ก็บ่ลืมที่จะเอาเนื้อสดมานำ เมนูที่จะเฮ็ดตอนนี้ก็คือลวกน่องลายแล้วก็ซอยจุ๊ตามภาพที่เห็นนะครับ สำหรับน่องลายน่ะ มันเป็นเนื้อที่ลวกแซ่บแรงเดะ แต่เราต้องหั่นให้ถูกทางเด้อ ให้หั่นทางขวางห้ามหั่นทางยาวเด็ดขาด ให้หั่นชิ้นบางบางตัดลายมัน ยามลวกแล้วมันจะได้บ่เหนียวเด้อ นี่หั่นแล้วแล้วเราก็ไปตั้งไฟ
ได้ใช่ไหมพี่
ต้มน้ำขึ้นแล้วก็ใส่ข่ากับตะไคร้เพื่อที่จะดับคาวมัน ระหว่างที่ท่าน้ำเดือดเราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มท่านะครับ อันเห็นเขียวเขียวในถ้วยนี่คือดีงัวสดเดะ
ไอ้
เป็นดีงัวที่ปาดออกจากถุงดีเลย บ่ต้องปรุงหยังหลายเดะ ใส่แค่น้ำปลาเท่านั้นแหละ สิเติมผงนัวนำก็ได้
ข้าวเหนียวดำไทยนะครับ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
เดี๋ยวผมได้การขายที่
พริกผง คนให้เข้ากัน บ่ต้องใส่บักนาวหรือว่าน้ำตาลนะครับ
บัวนะครับ
เพราะว่ารสชาติมันจะบ่เข้ากันกับดีขม ดีขมแนะนำให้ใส่กับน้ำปลาเท่านั้นแหละ ถ้ามีใบบักหูดหอมนะเราก็หั่นใบบักหูดหอมใส่นำเด้อครับ หั่นบางบางเพิ่มลงไปเพื่อเพิ่มความหอมของน้ำจิ้ม
เอาเลยเอาให้ให้มันเดือดก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะเอานี่ไปดู
หลังจากที่น้ำต้มเดือดแล้วนะ เราก็เอาน่องลายใส่ลงไปเลยเด้อครับ แต่ว่าอันนี้นะมันพลาดตรงที่น้ำมันบ่เดือดปานใด หลังจากที่ใส่น่องลายลงไปแล้วนะก็นับหนึ่งถึงสิบในใจ เราจะบ่ลวกโดนเกินกว่านั้นเนาะ เพราะว่าคันลวกโดนหลายนะเนื้อมันสิหยาบ แล้วมันก็สิเป็นน่องลายที่มันบ่แซ่บเลยเด้อ เออ ได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นใส่จานเลย เว้าพื้นน่องลายนี่มันเป็นเนื้อที่บ่เหมาะสมในการเอาไปย่างเลยเด้อ สิ่งที่เฮ็ดแซ่บที่สุดก็คือลวกนี่ล่ะ
เอออันนี้สาม
รองลงมานั้นก็อาจจะเอาไปอ่อมก็ได้ ถ้าเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นน่ะมันก็สิเสียของนะครับ อ่ะ ได้น่องลายมาแล้ว บัดทีนี้เราก็สิมาเฮ็ดซอยจุ๊ อันที่เห็นเฮ็ดกินอยู่นี่มันก็สิเป็นเนื้อดิบนะครับ ถามว่ามันอันตรายบ่ มันก็อันตรายอยู่นะ อันตรายจากหยังก็พวกแบคทีเรียปนเปื้อน พวกพยาธิหรือว่าขี้กะตืดนั่นล่ะ แต่ถามว่าย้านบ่ ก็บ่ย้านปานใดดอก เพราะว่าเราก็เลือกเป็นอยู่เนาะ การที่จะหาเนื้อมาจุน่ะเด้อครับ เราต้องเลือกจากเขียงที่เราไว้ใจได้ เบิ่งสภาพเขียงก่อนว่ามันสะอาดบ่ แล้วก็เบิ่งสภาพเนื้อว่ามันสดหรือบ่สด สังเกตจากสีจากกลิ่นก็ได้เด้อครับ ถ้าสภาพที่ว่ามาน่ะมันบ่มีหยังน่าไว้ใจเราก็อย่าไปกินทั่วทีปเด้อ ส่วนเคล็ดลับอีกอันหนึ่งก็คือกินแกล้มกับพวกสมุนไพรหลายหลาย เช่น หอม กระเทียม พริก ลูกโดดจั่งซี้เนาะ มันก็สิช่วยได้ระดับหนึ่งเลยล่ะ อ่ะ กินซอยจุ๊ซื่อซื่อมันธรรมดาไปนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดเป็นเมี่ยงคำดีกว่า
ชุดเมี่ยงคำ
ก็เอาสามสิบกีบที่มันเป็นแผ่นแผ่นนะครับมาใส่กับสลัด แล้วก็ใส่ตับหวาน คันไทนา แล้วก็เนื้อลงไป ราดด้วยน้ำจิ้มดีขม แล้วก็ห่อผักเลยเด้อ เนี่ยแบบนี้ได้กินทุกชิ้นส่วนทีเดียวเลย ผมว่าก็เข้าท่าอยู่เดะล่ะ มาเด้อมากินซอยจุ๊กับลวกน่องลายนำกันครับ ถามว่ามันคาวบ่มันก็คาวอยู่เดะ คาวเดียวเบิดนั่นแหละ
นี่น้อง
ถ้าไผมีข้อสงสัยอิหยังก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนซุมเจ้า ซุมเจ้าอย่าลืมกดไลก์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมไว้นำแหน่เด้อ เทื่อหน้าสิได้มาสวัสดีซุมเจ้าก่อนหมู่ตั่วล่ะ ขอบคุณครับ